วรอดเป็นไงบ้างวะมึงนี่
อืม
ดีขึ้นยัง
อืม
เออพักผ่อนเยอะๆนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
ตีห่มผ้าให้เราหน่อยเราหนาว
พักผ่อนเยอะๆนะเว้ย
อืม
ฝันดีนะมึง
อืม ตีดูใต้เตียงให้เราหน่อยมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ตีมีใครก็ไม่รู้นอนอยู่บนเตียงเรา อย่าเพิ่งไปฟังเราก่อน
เฮ้ย อย่า กูแล้ว เฮียทำไมเป็นอย่างนี้วะ เฮีย ทำไมเป็นอย่างนี้วะ หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วย เฮีย ใครวะ เฮ้ย นี่ไม่กูนี่ว่า
ตี เราพยายามจะบอกนายแล้ว เราเหงา ไม่ต้องกลัวหรอก เราและนายก็เป็นเหมือนกัน โอ้ยไม่เจอปูสักตัวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงจะถึงละ
เฮ้ยสู
ขุดไปกี่เม็ด
ไม่เห็นหยังแถวนี้เล่นหยังจังซี่สูบ่ฮู้ติโรคฉี่หนูมันระบาดแล้วนี่
โรคฉี่หนูโรคฉี่หนูอะไรวะ
โอ้ ไร้สาระคนต่อไปเข้ามาตรง โอ้เขาบอกมาได้ยักตัวเว้ย ต่อไปเข้า
จกดิ จก
มันสิเลอะ
เฮ้ยจกไป อีกหน่อยนึง
จากวันนี้จะมีเรา เละนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป